สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้ขอมานำเสนอคาถามหาเมตตา ที่เหมาะกับคนค้าคนขาย หรือคนตั้งใจทำมาหากินนะครับ อาจจะมีอาชีพบางอาชีพ หรือหลายๆอาชีพที่ต้องการความเมตตาจากผู้คนรอบตัว อาศัยใช้ฝีปากและก็มารยาทของบุคคลผู้นั้นเพื่อให้อาชีพของตัวเองได้เจริญก้าวหน้า ทางช่องก็เคยนำเสนอคลิปเมตตาค้าขายนี่ก็หลายคลิปนะครับ ถ้าท่านใดสนใจ ก็ลองเข้าไปดูว่า คลิปไหนคาถาไหนถูกใจ หรือคาถาไหนเหมาะสมสะดวกต่อตัวท่านเอง อันนี้ก็คือประเด็นหนึ่ง อีกประเด็นหนึ่งคือคาถาไหน รู้สึกว่าเราชอบและเราเชื่อว่าให้ผลดีที่สุดก็ขอให้ยึดคาถานั้นเป็นหลักนะครับ เราไม่ต้องเป็นต้องเราไม่จำเป็นต้องท่องเยอะจำเยอะ แค่คาถาเดียวหรือสิ่งเดียวของขลังที่เรามีให้ช่วยทำมาค้าขายหรือช่วยให้ทำมาหากินให้เจริญในหน้าที่การงาน ขอให้ยึดอย่างหนึ่งอย่างใดนะครับ อย่างเดียวก็พอนะ ตั้งใจเจริญภาวนาก่อนท่องเราก็ควรจะรำลึกนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เรานึกออกนึกถึง เราก็กล่าวไปเลยก็ได้ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน ขอพึ่งบุญญาบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายพระพุทธเจ้าพระพุทธองค์พระอินทร์พระพรหมและเทวดาทั้งหลาย ตลอดจนคุณพ่อแก้วแม่แก้วคุณครูบาอาจารย์ผู้ประดิษฐานในสากลโลกโปรดจงมาประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ข้าพเจ้าได้สำเร็จสมความประสงค์ทุกประการเถิดสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวาอะระหังอะอามะอะอุอิสวาสุนะโมพุทธายะนะชาลิติ พุทธังเมตตาจะมหาราชาสัพพเสนหาจะปูชิโตสัพพสุขังจะมหาลาภัง สัพพโกลทังวินาศสันติ ธัมมังเมตตาจะมหาราชา สัพพะเสนหาจะปูชิโต สัพพะสุขังจะมหาลาภัง สัพพะโกลทังวินาศสันติ สังฆังเมตตาจะมหาราชา สัพพะเสนหาจะปูชิโต สัพพะสุขังจะมหาลาภัง สัพพะโกลทังวินาศสันติ อินทเมตตาจะมหาราชา สัพพะเสนหาจะปูชิโต สัพพะสุขังจะมหาลาภัง สัพพะโกลทังวินาศสันติ พรหมเมตตาจะมหาราชา สัพพะเสนหาจะปูชิโต สัพพะสุขังจะมหาลาภัง สัพพะโกลทังวินาศสันติ เทวเมตตาจะมหาราชา สัพพะเสนหาจะปูชิโต สัพพะสุขังจะมหาลาภัง สัพพะโกลทังวินาศสันติ มะเมตตาจะมหาราชา สัพพะเสนหาจะปูชิโต สัพพะสุขังจะมหาลาภัง สัพพะโกลทังวินาศสันติ อเมตตาจะมหาเสนา สัพพะเสนหาจะปูชิโต สัพพะสุขังจะมหาลาภัง สัพพะโกลทังวินาศสันติ อุเมตตาจะมหาราชา อุเมตตาจะมหาชนา สัพพะเสนหาจะปูชิโต สัพพะสุขังจะมหาลาภัง สัพพะโกลทังวินาศสันติ นะโมพุทธายะ เมตตากรุณาจะมหาราชา สัพพะเสนหาจะปูชิโต สัพพะสุขังจะมหาลาภัง สัพพะโกลทังวินาศสันติ ตั้งใจเจริญภาวนา เชื่อว่าคนทำมาหากินอย่างสุจริตยังไงก็เจริญรุ่งเรือง ผู้เล่าเชื่อว่าแบบนั้น คาถานี้จะเน้นในทางเมตตามหานิยม ผู้คนรอบตัวจะรู้สึกดีกับเรา จะเมตตาเอ็นดูเรา สำหรับท่านใดที่ไม่เชื่อก็ไม่ว่ากันนะครับ สำหรับท่านใดที่เชื่อ เขาก็เชื่ออย่างมีสติ เขาก็ปฏิบัติในความเชื่อและศรัทธาของเขา ถ้าเป็นผู้เจริญแล้ว เขาจะไม่ล้ำเส้นผู้อื่น อันนี้ต้องเข้าใจเนาะ ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ พบแต่ความโชคดีมีชัย ความเจ็บอย่าได้ไกล ความไข้อย่าได้มี เคราะห์หามย่ามหายให้เพียกหนี ความดีให้เพียกใส่ ความขี้หายอย่าได้ตอก เงินทองอย่าได้ขาด สุขีหมันสวรรค์สันฝ่าเมตตาอุ้มสู้เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ